สวัสดีค่ะนะคะตัวเราเองนะคะหรือว่าคนที่เรารักเคยมีอาการเหล่านี้บ้างไหมเวลาเดินขึ้นลงบันไดปวดหัวเข่านะคะหรือว่าเวลาเราจะงอเข่าหรือยืดขาเนี่ยคือยืดขาไม่สุดอะไรอะไรประมาณนี้นะคะหรือหรือ,รอข้อเข่าบวมนะคะหรือบางคนกล้ามเนื้อขาลีบแล้วก็ทําให้เดินแบบ เวลาเดินผิดรูปค,คือเดินขาโกงนะคะตรงนี้เคยมีปัญหาเหล่านี้ไหมนะคะหรือว่าคนที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทั้งตัวเลยในกรณีคนที่ใช้แรงงานหนัก ปวดไปทั้งตัวเลยแบบนี้นะคะหรือว่าเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะโรคกระดูกพรุนนี้มันเป็นมหันตภัยเงียบจริงๆนะคะสำหรับปัจจุบันนี้โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะกว่า2ล้านคนทั่วโลกนะคะที่เจอปัญหาโรคกระดูกพรุนและโดยเฉพาะประเทศไทยเรากว่า3 0 0 0 0 0คนนะคะที่เป็นโรคกระดูกพรุนสาเหตุเพราะว่าผู้หญิงเมื่อเราคลอดลูกนะคะเราก็สูญเสียแคลเซียมไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะบอกได้เลย,เลยว่าเรา อย่าให้เกิดหนึ่งนะคะหนึ่งเป็นรูข้อเข่าเสื่อมเพราะมันเจ็บและก็ทรมานมากๆเลยนะคะหรือว่ากระดูกพรุนในกรณีบางคนก็อาจจะเป็นรูมาตอยหรือเป็นเกาอะไรได้นะคะนั่นหมายความว่าเราขาดแคลเซียมวันนี้นะคะก็มาแนะนําผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยได้ดีในเกี่ยวกับดูแลเรื่องข้อเข่าก็คือผลิตภัณฑ์ตัวดีบอลน,นันของริษัทเอ็กซ์แลนเทนโพไลท์นะคะตัวดีบอลนันนี้นะคะสามารถที่จะเข้ามาเป็นตัวช่วยที่ป้องกันไม่เราเกิดข้อเข่า เสื่อมข้อเข่าบวมหรือว่าเ,อาเวลาเดินมีเสียงกอกเก็บนะคะหรือว่าคนที่ทํางานหนักใช้แรงงานหนักปวดเมืเ่อยไปทั้งตัวเลยนะคะหรือว่าคนที่เป็นโรคก,กระดูกพรุนเป็นโรคเกาต์นะคะอะไรอะไรเหล่านี้นะคะสามารถที่จะเข้าไปป้องกันดูแลฟื้นฟูนะคะเข้าไปซ่อมแซมไปสร้างนะคะในเรื่องของกระดูกอ่อนของเรานะคะให้ดีให้สามารถทำงานได้เป็นปกตินะคะในดีบอลนนี้นะคะจะมี เป็นแคลเซียมอย่างดีเลยนะคะแล้วก็มีสารสกัดจาก ผงกระดูกอ่อนปลาฉลามนะคะซึ่งมันก็แพงอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีวิตามินดีมีขมิ้นชันนะคะแล้วก็มียังมีคอลลาเจนไททูคอลลาเจนไททูวันนี้ก็จะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างกระดูกอ่อนของคนเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้็อยากแนะนําผลิตภัณฑ์ดีๆจากบริษัทเอ็กซ์เทเลนส์ออลที่จะมาเป็นตัวช่วยป้องกันไม่ให้เราเกิดโรคกระดูกพุนหรือโรคข้อของเสื่อมนะคะเมื่อก่อนทางบริษัทเรานั้นผลิตแบบกล่องใหญ่นะคะเนี่ยกล่องใหญ่แบบนี้นะคะ ขายอยู่ที่กล่องละ1,800บาทนะคะแต่วันนี้นะคะทางบริษัท e x c e l l e n t for l i f e เข้าใจทุกคนว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้บริษัทก็เลยผลิตกล่องเล็กออกมาแบบนี้นะคะ่ะน่ารักมากเลยนะ,ะกล่องเล็กมีอยู่10เม็ดในกล่องนี้นะ,ะขายปลีกอยู่ที่กล่องละ500บาทนะคะเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าใจ10เม็ดนี้เราทานได้10วันนะคะแต่ถ้าเราเป็นอยู่แล้วนะคะ เราต้องทานต่อเนื่องอย่างน้อย1เดือน2เดือน3เดือนแล้วแต่เราแต่ถ้าใครไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะมันจะได้จริงหรือเปล่าก็สามารถที่จะซื้อทดลองก่อนได้10วันนะคะถ้าเรามีอาการที่มันปวดอยู่หรือว่าปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะใน10วันที่เราไปทดลองทานอันนี้นะคะมั่นใจได้เลยว่าอาการที่เราเป็นอยู่จะค่อยๆดีขึ้นนะคะหลังจากนั้นเราก็ทานต่อเนื่องได้เพราะฉะนั้นเราสามารถให้ทุกคนเนี่ยซื้อทดลอง ใช้นะคะว่ามันดีจริงๆก็คือ1กล่องแรกนี้ราคา500บาทพี่อาดาส่งให้ฟรีนะคะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เราออกไปข้างนอกกันไม่ได้นะคะเราก็สั่งซื้อแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางแต่ถ้าให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะก็ทานต่อเนื่องหนึ่งเดือน3กล่องนะคะหรือว่า2เดือนก็แล้วแต่อาการถ้าอาการดีขึ้นแล้วก็ค่อย ลดลงก็ได้แต่ปราในตอนแรกสุดอย่างน้อยก็คือ1เดือนขึ้นไปนะคะแล้วอาการที่เราเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะกล่องน่ารักแบบนี้ให้เราทดลองทานก่อนได้เลยรับรองว่าเราเป็นแล้วหนึ่งกล่องแรกจะเห็นผลว่าอาการที่เป็นดีดีขึ้นแน่นอนเลยนะคะก็อยากฝากทุกคนไว้นะคะวันนี้ตัวช่วยที่ดีที่สุดก็คือดีบอลของบริษัทเอ็กเซเลนต์พลอนะคะขอให้ทุกคนนั้นสุขภาพดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ